ขอความผาสุขความสวัสดีความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขก็ได้มาพบกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายตามปกติเช่นเคยนะญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันเวลาที่ผ่านไปราตรีก็ย่อมผ่านไป วัยของเรามันก็ล่วงเลยกันไป โบราณท่านจึงเตือนสติว่ายิ่งรีบทอรีบพาย ตะวันจะสายตลาดจะวายสายบัวจะเน่าถ้าเราไปอืดอาดยืดยาด รอผลัดวันประกันพรุ่งและโอกาสที่เราจะสร้าง ความดีนะไม่ได้นะ คนอายุน้อยก็ตายก่อนเราก็มีเยอะคนอายุมากไปก่อนเราก็มี เพราะฉะนั้นเรามองเห็นเรื่องอายุเรื่องวัยเรื่องสังขารเรื่องความเป็นไปเนี่ย ให้มามองเห็นเหมือนกับภัยที่เราจะยัง หลีกหนีไม่พ้น ภัยคือความแก่ ทุกคนจะต้องแก่ แต่เมื่อความแก่มาถึงเราจะต้องเตรียมพร้อม เตรียมตัวก่อนจะออกจากบ้านชั้นใด ก่อนที่จะละสังขารร่างกายไปสู่ปรโลกเราก็ต้องเตรียมเสบียงคือบุญกุศลก็ฉันนั้น นี่เรามานึกถึงการเวลาว่าอายุ50 60นั่นมันไม่มากเลย เดี๋ยววันหนึ่งข้างหน้าเราก็ต้องอำลาพาจาก ชีวิตของเรามันตกอยู่ในกฎของความไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทนอยู่ในสภาวะเดิมนั้นไม่ได้เรียกว่าทุกข์ แล้วก็บังคับบัญชาไม่ได้อย่าเจ็บนะอย่าป่วยนะอย่าไข้นะมันห้ามไม่ได้ ห้ามความแก่ความเจ็บความตายห้ามไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้อย่างนี้แล้วให้เรา วางใจ วางใจเห็นสภาพความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่ารู้ปรมัตถธรรม รู้ความจริงของจริงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้ ให้เราเข้าใจการประพฤติธรรมการปฏิบัติธรรมเป็นการพัฒนาจิตใจ ให้มันไวต่อการรับรู้นะหลงลืมไม่เป็นไรหรอกญาติโยม ศึกษาเรื่องธรรมชาติของกายศึกษาเรื่องธรรมชาติของจิต กายก็ดีจิตก็ดีเป็นเรื่องของสภาวะ สภาวะของรูปสภาวะของนาม มันเป็นเรื่องของสภาวะแต่เราไปเข้าไปหลงไปยึดไปติดว่ากายเป็นเรา ไปหลงไปติดไปยึดว่าจิตเป็นเรา ถ้าเราไปเข้าใจว่ากายเป็นเราไปเข้าใจว่าจิตเป็นเรา คนที่จะเป็นทุกข์ไม่ใช่ใครหรอก คือตัวเรา เนี่ยต้องเป็นการพัฒนาจิตใจของเราให้มันไวต่อการรับรู้ เรื่องของ อภิธรรมเกี่ยวกับเรื่องของสังคหะในเมื่อวานอาตมาก็ได้พูดถึงเรื่อง อกุศลและสังคหะคำว่าสังคหะศัพท์นี้แปลว่ารูปรวม รวมเจตสิกธรรมที่เกิดร่วมกับ เจตสิกธรรมที่เกิดร่วมกับจิตคือยกจิตขึ้นเป็นประธาน แล้วเจตสิกธรรมนี้มันก็ไปปรุงแต่งจิต ให้เกิดความโลภบ้างเนี่ย ความโลภประกอบด้วยธรรมเรียกว่าธรรมิยโลภะ ได้แก่ทิฏฐิคตวิปยุตตจิต คือไม่ประกอบด้วยความเห็นผิด อยากได้เงินก็หาอยากได้ทองก็หาไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมนั่นเขาเรียกว่าทิฏฐิคตวิปยุตเป็นธรรมิยโลภะ แต่ถ้าประกอบด้วยทิฏฐิเนี่ย คือประกอบด้วยความเห็นผิดเขาเรียกว่าอธรรมิยโลภะอยากได้โดยชอบธรรม ลักเอาขโมยเอาปล้นเอาจี้เอาข่มขืนเอาโกหกเอากินเหล้าเมาเบียร์อย่างนี้ญาติโยม เป็นอธรรมิยโลภะ อันนี้ไปอบายนะทิฏฐิคตเจตสิกนะมันเป็นเหตุนำไปสู่อบายภูมิ เนี่ยคำว่าสังคหะเนี่ยยกจิตขึ้นเป็นที่ตั้งแล้วก็เอาเจตสิกธรรมเข้าไปประกอบ เขาเรียกว่าสังคหะในอกุศลและเจตในอกุศลจิตเนี่ยมี สังคหะ ในอกุศลจิตมีสังคหะในเจ็ดในด้วยกัน คือที่เรียกว่าเป็นเจ็ดในก็คือเจตสิกจิตดวงใดที่มีเจตสิกประกอบเหมือนกันก็นับเป็นหนึ่งใน นะ เพราะฉะนั้นก็มีทั้งหมดเจ็ดใน ในอเหตุกจิต มีเจตสิกประกอบ ไม่เท่ากัน เจ็ดดวงบ้าง11ดวงบ้าง นะ12ดวงบ้างเพราะฉะนั้นในอเหตุกจิตจึงมีทั้งหมด อยู่4ในด้วยกัน ในทวิปัญจวิญญาณจิต10เนี่ยมีเจตสิกประกอบอยู่7ดวงคือสัพพจิตตสาธารณเจตสิก7นับเป็นสังคหะในหนึ่งใน เป็น เจตสิกสาธารณะนะเป็นอัพยากฤตนะในอเหตุกจิต แล้วก็สัมปติชนะจิต2สันติรณจิต อุเบกขาตินจิต2เนี่ยปัญจทวาราวัชนะจิต1มีเจตสิกประกอบ10ดวงเขาเรียกว่านับเป็นสังหะในหนึ่งใน โสมนัสสันติรณจิต1มีเจตสิกประกอบ11ดวง เป็นสังหะในในส่วนมโนทวาราวัชนะจิต1มี11ก็เป็นหนึ่งในส่วนหสิตุภรจิตมี12ก็นับเป็นหนึ่งใน เพราะฉะนั้นในอเหตุกจิต คือจิตที่ประกอบกับสาธารณจิตทั่วไปนั่นเองเขาเรียกว่า อัพยากตะธรรมก็ได้นะ อัพยากตะธรรมธรรมที่ไม่เป็น บุญธรรมที่ไม่เป็นบาป อ้าวถ้าไม่เป็นบุญไม่เป็นบาปแล้วเป็นอะไรเป็นผลของบุญและบาป ธรรมที่เป็นผลของบุญและบาปนั่นเองท่านเรียกว่าอัพยากตะนะคนไทยก็ชอบเรียกว่าอัพยากฤต อัพยากฤตหรืออัพยากตะเนี่ยแปลว่าผลของบุญและบาป ถ้าผลของบาปก็เรียกว่าอกุศลและวิบาก ถ้าเป็นผลของกุศลก็เรียกว่ากุศลและวิบาก แต่ถ้าเป็นผลของกิริยากิริยาเนี่ยมันก็เป็นอัพยากฤตนะ เป็นอภิยากฤตกิริยาเนี่ยเป็นจิตของพระอรหันต์ เป็นกิริยาจิตของพระอรหันต์เพราะฉะนั้นอเหตุกจิตจึงจิตที่เป็นผลของบุญและบาปเนี่ยมันจึงไม่มีเหตุเข้าสัมปยุต อย่างแล้วตาเห็นรูปเนี่ยมันเป็นวิบากหรือผล ผลมันเกิดขึ้นเพราะความสุขงอมของเหตุนั้นๆจึงเรียกว่าวิบาก ส่วนกุศลวิบากนี่แหละญาติโยมมันมีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เมื่อกุศลจิตนะมันเกิดขึ้นบริบูรณ์มากขึ้นแล้ว กุศลจิตถ้ามันเกิดขึ้นบริบูรณ์มากขึ้นแล้วมันจึงเป็น อัพยากตะนะเป็นกิริยาคือเป็นจิตของพระอรหันต์ มันเหมือนกับที่เรา ปลูกต้นไม้เนี่ยแหละตอนที่เป็นต้นเล็กก็เรียกเบี้ย ถ้ามันขึ้นใหญ่ก็ต้นมะม่วงต้นพุทราต้นลำไย แต่ถ้ามันออกผลก็เรียกผลพุทราผลลำไยไม่เรียกว่าต้นพุทราต้นลำไยเป็นเปรียบผล ตัวผลตัวเนี้ยก็มาจากเหตุนั่นแหละ ต้นมะม่วงมันเป็นเหตุให้เกิดผลมะม่วง กิริยาจิตเนี่ยญาติโยมเมื่อกุศลมันเกิดขึ้นมากๆมันเลยกลายเป็น กุศลนั่นแหละมันก็กลายเป็นกิริยา กิริยาจิตนะเป็นจิตของพระอรหันต์ แล้วถ้าว่าคนทำคุณงามความดีที่ไม่ปรารถนาก็เป็นกิริยาของพระอรหันต์ คนที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ต้องมีความปรารถนา พอพูดเรื่องนี้อาตมาอยากจะ เล่าให้สาธุชนผู้สดับรับฟังได้ฟังว่า ความปรารถนามีสองประเภท ความปรารถนาที่มีตัณหาเป็นมูลนี่เป็นกิเลส แต่ถ้าความปรารถนาที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารและปรารถนานี้ไม่เป็นกิเลสนะญาติโยมนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เช่นญาติโยมปรารถนาอยากได้ลูกปรารถนาอยากได้ทรัพย์ปรารถนาอยากได้ ข้าวของเงินทองเนี่ยมีตัณหาเป็นมูล มีโลภะเป็นมูลนะเป็นอกุศลเหตุ เพราะฉะนั้นถ้ามีอกุศลมูลเป็นเหตุความปรารถนานี้จัดเป็นตัณหา ไม่จัดเป็นบารมี เช่นญาติโยมทำบุญตักบาตรใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์องค์เณร แล้วปรารถนาว่าสาธุบุญทานการกุศลที่ข้าพเจ้าได้ใส่บาตรในวันนี้ ที่ได้รักษาศีลในวันนี้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ขอให้ข้าพเจ้าสวย ขอให้ข้าพเจ้ารวย ขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นมนุษย์ขอให้ข้าพเจ้าเกิดเป็นเทวดา คนปรารถนาเกิดเป็นมนุษย์ปรารถนาเกิดเป็นเทวดาไม่เห็นโทษเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิดไม่เห็นโทษใน ขันธ์ ปรารถนาขันธ์ ตอนนี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วทำความดีแล้วก็ปรารถนาความพ้น ปรารถนาการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเนี่ยยังปรารถนาขันธ์อยู่ผู้ใดปรารถนาขันธ์ผู้นั้นชื่อว่าปรารถนาทุกข์ การทำความดีและปรารถนามนุษย์สมบัติและสวรรค์สมบัติอันนี้ท่านเรียกว่าเป็นกุศลวัตตคามีเป็นไปในวัฏฏะ ไม่จัดเป็นบารมีเพราะมีตัณหาเป็นมูลเนี่ย แต่อีกประเภทหนึ่ง คนบางคนในโลกนี้เกิดมาแล้ว เข้าใจวัฏฏะสงสารในการเวียนว่ายตายเกิดเห็นภัยในความแก่เห็นภัยในความเจ็บ เห็นภัยในความตายเห็นภัยว่าพวกเราแม้ชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ แต่เราเข้าใจว่าเรายังมีกิเลสอยู่ เรายังหนีพ้นจากอบายภัยอบายทุกข์ไม่ได้ มองเห็นภัยอยู่ข้างหน้าเพราะเชื้อคือกิเลสของเราเรายังมีอยู่ เห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะสงสารที่เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิด คนที่เห็นโทษในการเวียนว่ายตายเกิดเห็นโทษในขันธ์การเกิดเป็นทุกข์อย่างนี้เขาเรียกมีปัญญาเป็นมูลใช่ไหมญาติโยม เมื่อมีปัญญาเป็นมูลมีปัญญาเป็นเหตุ และปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ ความปรารถนาเนี่ยเป็นกุศลวิวัตคามีเป็นทางออกจากวัฏทุกข์และความปรารถนานี้เป็นบารมีข้อหนึ่งเรียกว่าอธิสถานบารมีนะ มันมีกุศลฉันทะที่มีปัญญาเป็นมูลอย่าไปพูดมั่วนะ มั่วว่าปรารถนาเป็นกิเลสสู้คนทำความดีไม่ปรารถนาดีกว่า เราต้องพูดมีเหตุมีผลนะ อย่าไปพูดมั่วถ้ามั่วแล้วมันไม่ถูก ตามหลักพระอภิธรรมแล้ว ผู้เห็นโทษในความแก่ความเจ็บความตายและปรารถนาพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ผู้ใดความดีและปรารถนาพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดผู้นั้นชื่อว่า ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่หวังผลอันนี้มีปัญญาเป็นเหตุ จึงไม่จัดเป็นตัณหา เป็นบารมีนะอย่าลืมนะ ความปรารถนาเนี่ยมันเป็นบารมีเพราะมีปัญญาเป็นเหตุเหมือนพระพุทธองค์ตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย ภัยในความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยนี่ให้เข้าใจนะนี่เป็นปัญญา ปัญญาอันนี้เกิดขึ้นประกอบกับกุศลจิต แต่ถ้ากุศลจิตอันนี้มันเจริญมากขึ้นเจริญมากขึ้นให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ปรารถนาเพื่อความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพาน เมื่อบารมีมันเข้าถึงความแก่กล้าเข้าถึงนิพพานจริงๆกุศลจิตของท่านเหล่านั้นมันเป็นปัจจัยให้เกิดความพ้นจากความเป็นกุศลเข้าถึงความแก่รอบ ท่านจึงเรียกว่ากาลิยา กาลิยาก็หมายความว่ามันสุกงอม เหมือนใบไม้เหลืองที่จะหล่นจากขั้วนั่นแหละญาติโยม แต่มันยังอาศัยต้นไม้อยู่กิริยาจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายพ้นจากกิเลสแล้ว เหมือนใบไม้เหลืองที่จะหล่นจากขั้วจะเอาใบไม้ไปต่อไปปลูกใหม่เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเชื้อ ยางเหนียวของกิ่งไม้มันหมดอายุแล้ว ถ้าเป็นพระอรหันต์นั่นคือกิเลสของท่านหมดสิ้นแล้วนั่นก็เรียกว่ากิริยา พระอรหันต์ทั้งหลายเมื่อหมดจากกิเลสแล้วหมดจากกุศลละบุญและบาปได้แล้วนั่นเขาเรียกว่ากิริยาจิตของพระอรหันต์เขาเรียกว่าอัพยากฤต หรือที่เราเรียกภาษาบาลีว่าอัพยากตธรรม ธรรมที่เป็นผลของบุญ นะคำว่าอัพยากตะมันกว้างนะโยมนะเป็นผลของอกุศลก็มีนะอัพยากตธรรม เขาเรียกว่าอกุศลวิบากแต่ถ้าเป็นผลของกุศลธรรมเขาเรียกว่าอัพยากตวิบาก นี่พูดถึงสังคหะในและเจตสิกธรรมของพระอรหันต์นี้ ก็ประกอบที่กรุณามุทิตา อุเบกขา เมตตามีไหมมีพระอรหันต์มีเมตตา เมตตานี้ในเจตสิกธรรมท่านเรียกว่า ตัวเมตตานิยมท่านเรียกว่าอโทสะเจตสิก อโทสะก็คือความไม่โกรธ ความไม่โกรธเนี่ยถ้าพูดถึงสำนวนพระสูตรได้แก่ขันติ ขันติองค์ธรรมก็ได้แก่เมตตา ขันติ ได้แก่อโทสะเหตุคือความไม่โกรธหรือเมตตา องค์ธรรมก็ได้แก่อโทสะ อย่างไรก็ตามนะคำว่าเจตสิกธรรมเป็นธรรมที่สัมปยุต เป็นธรรมที่เกิดขึ้น ประกอบกับธรรมที่เป็นกุศล กุศลเนี่ยเป็นของปุถุชนและเสกขบุคคลของ แต่ถ้าเป็นของพระอรหันต์เขาเรียกว่ากิริยา กิริยาก็คือจิตของพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์แล้วท่านหมดความยินดีในบาปนะ ท่านละบุญและบาปได้แล้วการกระทำของพระอรหันต์ให้ทานอยู่ไหมโอ้พระอรหันต์ก็ให้ทานอยู่นะญาติโยม พระอรหันต์ให้ทานอยู่แต่การกระทำของท่านไม่เป็นบุญ การกระทำของท่านไม่เป็นบาปเพราะท่านละบุญและบาปเสียแล้ว เหมือนกับว่าผ้าโยม ถ้ามันไม่มีแดงมีดำแล้ว แล้วเราจะไปเทียบได้ยังไงว่าผ้ามันสะอาด ที่เรารู้ว่าผ้าสะอาดก็เพราะว่ามันมีแดงมีดำอยู่ เพราะถ้าไม่แดงไม่ดำเขาเรียกว่าสะอาดแต่ถ้าแดงและดำไม่มีจะเรียกผ้าสะอาดได้ไหมไม่ได้ ไม่มีข้อเปรียบเทียบ เหมือนกับจิตของพระอรหันต์เนี่ย ท่านมีกุศลและอกุศลอยู่ ก็ไม่เรียกว่ากิริยาแต่ท่านละธรรมที่เป็นบุญและธรรมที่เป็นบาปได้แล้วนั่นก็เรียกว่ากิริยา เหมือนกับ พืชที่ยางเหนียวมันแห้งแล้วแม้จะเอาไปเพาะปลูกมันก็ปลูกไม่ขึ้นเนี่ย สังคหะในจิตที่เป็นโสภณะคือจิตที่เป็นกุศล โสภณจิตคือจิตที่เป็นกุศล มีสังคหะในที่พึงกำหนดนับได้นะ มีสังคหะใน เมื่อนับจำนวนทั้งหมดก็ สังคหะในกุศลโสภณเจตสิกเนี่ยมีทั้งหมด12ใน ในมหากุศลก็มี4ใน ในมหาวิบากก็มี4ในในมหากิริยาก็มี4ในเขาเรียกว่า โสภณกามาวจระโสภณจิตคือจิตท่องเที่ยวในกามถึงยังไงก็ปรารถนาความสุขความเจริญ เขาเรียกว่าโสภณเจตสิก ที่เป็นกามกุศล กามกุศลนี้มันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เกิดมหคตจิตได้นะ เกิดมหคตจิต คือจิตที่ มหคตจิตคือจิตที่เข้าถึงความเป็นใหญ่ได้จิตที่ ของผู้ที่เจริญฌานนะเจริญฌานได้แก่รูปฌานอรูปฌาน ถ้าเข้าถึงรูปฌานอรูปฌานและจิตที่เข้าถึงความดิ่ง เจตสิกธรรมที่เกิดร่วมสัมปยุตกันน่ะ มันทำให้จิตของพวกนี้นั่งเสวยความสุขอยู่ในฌานโอหาประมาณมิได้ จะนั่งอยู่2 วัน 3 วัน ได้นะ เพราะฉะนั้นในมหคตจิตจึงมีสังคหนัยอยู่5 ในนะ สังคหนัยอยู่5 ใน 5 นัยยะ นับจำนวนเจตสิกที่ประกอบเสมอกันก็นับเป็นสังคหนัย เช่นปฐมฌานอย่างเนี้ย ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานและปัญจมฌานคือเจตสิกธรรมมันเกิดร่วมไม่เท่ากัน ปฐมฌานก็นับเป็นหนึ่งใน ทุติยฌานก็นับเป็นหนึ่งในตติยฌานก็นับเป็นหนึ่งในจตุตถฌานก็นับเป็นหนึ่งใน ปัญจมฌานก็นับเป็นหนึ่งใน ในมหคตจิต27จึงมีสังหนัยอยู่5 ใน นี่การปฏิบัติธรรม เราก็จะได้รู้ว่าสังคหนัยเนี่ยคือธรรมที่เกิดร่วมกับจิต แต่เป็นจิตที่สวยงามและเข้าถึงความแนบแน่นก็เรียกว่าฌานจิต แต่ถ้าเจตสิกธรรมที่ประกอบกับกามาวจรจิตที่เป็นจิตโสภณะที่สวยงาม คือมันประกอบได้แต่ใจยังไม่มั่นคงก็จะเรียกว่าอาชานจิตคือจิตที่ยังไม่เข้าถึงฌาน นี่เป็นเรื่องของ สภาพธรรมของปรมัตถธรรมในสังคหาในที่นำมาบรรยายให้สาธุชนได้ฟังกันรู้สึกจะยากใช่ไหมญาติโยม การทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความสุขใจเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมนี่เป็นกุศล แต่ถ้าเป็นกุศลฌานแล้วต้องเจริญ กรรมฐานจึงจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ได้บรรลุธรรมเห็นธรรม นี่เป็นสภาพธรรมคือความจริง สภาพธรรมคือความจริงเป็นสิ่งที่ปรากฏประจักษ์ให้เราเห็นอยู่เป็นอยู่ แต่อย่างไรก็ตามนะญาติโยมนะถ้าเรามีโอกาส เราควรจะได้ศึกษาพระธรรมคำสอนฟังไปทุกวันนะญาติโยม นี่พูดถึงเรื่องสัมปโยคะธรรมหรือสังคหะใน คือยกจิตขึ้นเป็นประธานและเอาเจตสิกธรรมมาประกอบร่วม ท่านเรียกว่าสังคหะแต่ถ้าสัมปโยคะยกเจตสิกขึ้นเป็นที่ตั้งแล้วก็เอาไปประกอบในจิตอย่างนี้เขาเรียกว่าสัมปโยคะ เป็นเรื่องสัมปยุตตธรรมที่ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นไปด้วยกันนะเขาเรียกว่าเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายรายการอภิธรรมนำสุขวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายรายการนะ วันนี้รายการอภิธรรมนำสุขหมดเวลาแล้วญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพผู้บรรยาย ต้องจากลาสาธุชนไปด้วยคำว่าอภิธรรมนำสุขลาทุกท่าน ขอผู้ฟังทางบ้านสุขหรรษา พูดทำคิดด้วยธรรมพระสัมมา ใช้เมตตาขันติธรรมสุขจำเริญ ขอความผาสุกความสวัสดีความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนผู้สดับรับฟังและผู้สนับสนุนรายการ โดยทั่วถึงกันจงทุกท่านขอเจริญพร